สวัสดีครับเสริมใจวัยเกษียณครับวันนี้นะครับต้นว่านลางเงินมาออกร้านหอยทอดครับผม นะครับโอ้โหเหงื่อออกครับผม วันนี้มาออกที่โรงเรียนนวมินทราชินุทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลครับสองเจ้าเตาเลยครับผม เป็นการออกร้านค้าที่สนุกสนานนะครับกับครูเกษียณในปีนี้นะครับผม ครูเจี๊ยบครับครูเจี๊ยบ ยังมีผัดหมี่นะครับ และยังมีขนมรวมมิตรครับ น้ำเชื่อมน้ำกะทิสดๆ และนี่คือบรรยากาศของการรับประทานอาหารกลางวันนะครับของคุณครูโอ้โหเต็มปากเต็มคำกันเลยครับผม นี่ทานกันแบบไม่ยั้งนะครับทานกันแบบเต็มๆนะครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครับคะแนนส่งกันหน่อยนะครับคะแนนส่งกันด้วย นะครับ อย่าลืมตัดเกรดส่งกันด้วยนะครับผม อร่อยกันนะครับอร่อยกันทุกคนนะครับผม นี่ครับวันนี้โอ้โห นะครับทานกันอย่างเต็มนะครับ นั่งอยู่นี่อย่าคิดว่าเป็นนางงามนะครับมาทานขนมกันครับผม นะโอ้โหทางนู้นส้มตำครับสดๆร้อนๆตำกันครกสะเทือนเลยครับงานนี้โอ้โห นะครับสนุกสนานครับกับการตำส้มนะครับผม นี่คือหอยทอดของต้นว่านรางเงินครับ